มาดูกันลูกนี้สี่โลเก้าแกะออกมาจะได้เนื้อกี่โล ต้องทายแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน
อ่ามารอชมพร้อมกันครับลูกค้า
เงินไปแล้วนะเงินโอน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านเช็คยอดได้หน่อย เอาคุณไทยไก่เดียวนะ
อ่าได้ครับเดี๋ยวเหยียบมาครับ
เป็นหุ้งปะล่ะ จะได้เกิดได้ขานมาคุณไทยไก่เดียว
น้องคนนี้คือคนทำคลิปเหรอผมดูในยูทูบ
ค่ะโอ้ยแล้วแต่ค่ะลูกค้ามีหลายคนเหลือเกิน สวยค่ะโอ้ลูกค้ามาจาก
โอ้ภูใหญ่มากเลยครับ
ยูทูบ เหรอคะ
ครับ
ครับนิ่งไปไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ยอดครับ
อ๋อเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ลูกค้าที่โทรมาถามผมหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ผมมาซื้อหลายครั้งแล้วผมรู้จักร้านพี่แล้ว ทีแรกผมมาแรกๆก็โทรหาพี่
อ๋อ
แรกๆตอน
ลูกค้ามาหลายครั้งแล้ว
ปีปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วก็มา ปีนี้ก็มาก็สวยเหมือนเดิมค่ะ
ครับ เฮ้ยมาเลยรู้ทางแล้วด้วยโอเค
หนึ่งสองสองห้านะครับ
เออจะโอนแล้ว
เอานะครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
สวยนะคะพี่
การโดนพริกแน่เลย แสบแสบ
มีทุกวันนะคะ ช่วงนี้เริ่มมีทุกวันแล้ว วันนี้ก็วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเมษายน สองห้าหกเจ็ด วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ ถ้าถามไหมคะ <laughs> แม่ค้าชินค่ะ
ใช่ แต่ไม่ค่อยร้อนตอนนี้มีลม
โอ้ค่ะโอ้ดูเนื้อข้างในดิ
เนาะ ครับ
สวยมากค่ะ
ยอด
เนื้อหนามาก
โปรดใช้
นะคะ ก็จะค่อยๆแกะ
การในการรับชม
ค่อยๆแกะแบบ งามที่สุดพยายามจะไม่ให้โดนเนื้อ แต่ถ้ามันโดนเนื้อก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วย
ปอกเก่งน่าดูเลยผมดูแล้ว
เก่งไหมลูกค้าอู้ลูกค้าชมนี้ใจฟูเลยอ่ะโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวลอยมั้งคะ
ปอกเก่ง
ตามที่พี่มองนี่พี่คิดว่าปอกเก่งเหรอคะ โอ้คนอื่นคนอื่นก็ก็เก่งเหมือนกันแหละเนาะ แต่ว่าเราก็ติดหนึ่งในนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ ปอกเก่งครับผม
อ่าเดี๋ยวมาชมพร้อมกันนะครับ
โอ้ อ๋อยังไม่ลืมเหรอพี่พี่เดี๋ยวขอชั่งดูเนื้อหน่อยนะ
ลูกนี้สี่โลเก้านะครับ ขออนุญาตชั่งดูเนื้อหน่อยนะครับลูกค้า
โอ้ โหเนื้อสองโลพ่อค้า
สองโลเป๊ะเลยครับ
โอ้คุ้มคุ้ม
คุ้มมากครับจุกๆไปเลย
ลูกนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท โอ้วางได้